ข้างทางขวามือนะคะ ก็จะแกะสลักเป็นรูปหน้าการนกแก้ว แล้วก็พญาครุฑแล้วก็มีลิงค่ะ แม่ลูกกอดกัน แล้วก็มีนกทางซ้ายมือนิดนึงค่ะ นกชนิดนี้ทานช้างเป็นอาหาร ชื่อนกหัสดีลิง ซึ่งทับหลังชิ้นนี้ก็หายไปเช่นเดียวกันนะคะ เราไปพบที่ร้านขายของเก่าในกรุงเทพมหานครค่ะ ส่วนชิ้นทางซ้ายมือที่ปล่อยโล่งๆตรงนั้นนะคะ ก็คือ ไม่พบว่าอยู่ที่ไหนอะค่ะ แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนด้านบนที่เป็นสามเหลี่ยมที่เป็นหน้าบันนะคะ จะแกะสลักเป็นเหมือนคนยืนรำอะค่ะ หน้าบันชิ้นนี้จะแกะสลักในตอนศิวะนาฏราช หรือศิวะทรงฟ้อนรำก็คือการฟ้อนรำของพระศิวะเนี่ยจะเหมือนกำหนดโลกใบนี้ค่ะกำหนดโดยการที่ครั้งใดที่พระองค์เนี่ยร่ายรำในจังหวะที่ ช้าๆอ่อนช้อยสวยงามเนี่ยก็จะส่งผลให้โลกเนี่ยเกิดความสงบสุข แต่ถ้าครั้งใดที่พระองค์ร่ายรำในจังหวะที่เร็วกว่าปกติเร็วกว่าปกติ กว่าปกติหรือรุนแรงเนี่ยก็จะส่งผลให้โลกเกิดภัยพิบัติดังนั้นเนี่ยศาสนิกชนก็จำเป็นที่จะต้องสวดมนต์อ้อนวอนให้พระองค์เนี่ยร่ายรำในจังหวะที่พอดีพอดี แล้วเราสังเกตว่า เขาจะแกะสลักพระศิวะอยู่ด้านบนพระนารายณ์กับพระพรหม
ค่ะ ค่ะ
เป็นการบ่งบอกให้เราทราบในทันทีว่าที่เนี่ยนับถือพระศิวะเป็นเทพสูงสุด ก็จะสอดคล้องกับ รูปเคารพที่อยู่ด้านในปราสาทประธานก็คือศิวลึงนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะตั้งอยู่บนฐานโยนี เทพผู้รักษาประตูค่ะ ชื่อว่าพระวราราม อาคารนาคราชชั้นที่สามนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ จะเห็นอาคารที่ก่อสร้างด้วยศิลาแลง ทั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้ค่ะ อาคารสองหลังนี้ก็คือ อาคารนี้อีกทีนึง อาคารสองหลังนี้ก็คือเป็นอาคารที่สร้างขึ้นเพื่อใช้เก็บหนังสือหรือคัมภีร์สำคัญทางศาสนา ชื่อว่าบรรณาลัยค่ะ หรืออาจจะเรียกง่ายๆว่าเป็นห้องสมุดก็ได้ ถ้าเราพูดคำง่ายๆนะคะ แล้วก็จะมีซึ่งเราเห็นแล้วว่าห้องสมุดหรือบรรณาลัยเนี่ยจะก่อสร้างด้วยศิลาแลง เหมือนเหมือนพระพาเปื้องเครื่องจำได้ไหมคะ อาคารที่พระมหากษัตริย์เป็นเครื่องแต่งกาย
อืม
เพราะว่าเขาสร้างสมัยสุดท้ายเหมือนกันก็คือพุทธศตวรรษที่แปดสมัยสุดท้ายทีนี้ ข้างๆอาคาร ของบรรณาลัยทางด้านทิศเหนือเนี่ยจะเห็นอาคาร ที่ก่อด้วยอิฐสองหลังค่ะกองกองอยู่ค่ะ อาคารอิฐสองหลังเนี่ย เป็นอาคารที่เก่าแก่ที่สุด เพราะว่าสร้างสมัยแรกเลยค่ะ
อืม
อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่สิบห้า
อืม สร้างก่อนนครวัดนครธมนะพี่ทศ
ใช่ ก็เหลือเหลือสิบหกที่เดือนยังไม่ได้พูด ส่วนสิบเจ็ดเนี่ยจะรุ่งเรืองหน่อย เพราะว่าสิบเจ็ดเนี่ยจะเหมารวมตั้งแต่ปราสาทประธาน
อืม อืม
สะพานนาคราช
อืม
ระเบียงคด
อืม
แล้วก็บันไดต่างๆที่เราเดินขึ้นมาค่ะ
อืม
บันไดขึ้นปราสาท
เออ
บันไดต้นทาง
อืม สร้างกันสี่ร้อยปี
บันไดสุขใช่ตรงนั้นนะคะ อันนี้จะเยอะหน่อยก็คืออยู่ในช่วง
อืม
พระเจ้านเรนทราทิตนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลือกเข้าทางด้านทิศเหนือหรือทิศใต้ก่อนนะคะ เพราะว่าทิศตะวันออกเข้าไม่ได้
จ้ะ
ปราสาทเมืองต่ำจะเห็นรูปที่สมบูรณ์อยู่ในส่วนของทับหลัง
อ๋อโอเค
ค่ะ เป็นอุมามเหศวนอุมามเหศวนก็คือ เป็นตอนที่พระศิวะและพระนางอุมาเนี่ยประทับอยู่บนวัวชื่อว่าโคนนทิ
อืม
เป็นวัวตัวผู้สีขาวเป็นพาหนะของพระศิวะ
อืม อืม
ก็พระศิวะจะตะคองโอบกอดชายาของพระองค์ เพราะว่า ท่านเป็นเทพที่รัก ชายามากค่ะ
อืม
ก็จะไม่ไม่ให้หายไปไหนก็จะประคอง
นี่นะครับ พระอุมา มเหศวร นี่เป็นอะไรครับ
เป็นวัวตัวผู้สีขาว เป็นพาหนะของพระศิวะ
เป็น ครับ
เทพเจ้าในศาสนาฮินดูจะมีพาหนะประจำพระองค์
อืม
เพื่อที่จะ ไปที่อื่นๆได้ค่ะแต่
สัญจร
ใช่ค่ะ แต่รูปเคารพที่เราเห็นเนี่ยเป็นของจำลองนะคะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยแตกหักไปแล้ว ค่ะกรมศิลปากรก็เลยอุทยานเนี่ยก็เลยนำไปจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ว่าก็จะวัวก็จะนอนหมอบหันไปทาง ศิวลึงค่ะ ที่อยู่ห้องถัดไป
ทิศตะวันตก
ใช่ค่ะ
เทพผู้รักษาประตูเรียกว่า
ใช่ พระวารบาล
ทวารบาล
ค่ะ
ซึ่งมีอยู่กี่ทิศครับ
สี่ทิศค่ะ ค่ะ เราจะดูทาง ซ้ายมือของปราสาทประธานก่อนนะคะ ทางด้านทิศตะวันตกค่ะ จะเห็นอาคารหลังเดียวเล็กๆตั้งอยู่ค่ะ มีประตูทางเข้าทิศเดียวทิศตะวันออก สามด้านเนี่ยปิดทึบเป็นประตูหลอกนะคะ แล้วก็ อาคารเนี่ยค่ะ อาคารนี้ชื่อว่าปรางน้อย ซึ่งปรางน้อยเนี่ยก็สร้างขึ้นเพื่อประกอบพิธีกรรมเหมือนกัน ปัจจุบันเนี่ยรูปเคารพเนี่ยหายไปแล้วเหลือเพียงฐาน ส่วนหลังคาเนี่ย เอ่อสันนิษฐานว่า อาจจะสร้างไม่เสร็จหรืออาจจะสิ่งก่อสร้างตรงหลังคาเนี่ยอาจจะมุงด้วยไม้ก็คงย่อยสลายไปหมดแล้วนะคะ ซึ่ง ปรางน้อยเนี่ยเราจะสังเกตว่าข้างๆหน้าบันเนี่ยจะมีพญานาคด้วยซึ่งพญานาคเนี่ยจะไม่เหมือนกับพญานาคที่อยู่ด้านล่างตรงสะพาน
อืม
เพราะว่าพญานาคที่ปางน้อยเนี่ยจะจะไม่มีเครื่องประดับบนศีรษะ จะเป็นนาคเศียรเกลี้ยง ซึ่งนาคเศียรเกลี้ยงเนี่ยจะเป็นนาคศิลปะแบบบาปวน สามารถกำหนดอายุก็คือพุทธศตวรรษที่สิบหก
อืม
ค่ะ เมื่อกี้ที่เดินบอกไปก็คือ
อืม สิบห้า
พุทธศตวรรษที่สิบห้าคือปราสาทอิฐสองหลัง
อืม
พุทธศตวรรษที่สิบหกก็คือปางน้อย
อืม
ส่วนพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดก็จะรวมทั้งหมดเลย ปราสาทประธานระเบียงคด
อืม
บันไดต้นทาไอ้บันไดขึ้นปราสาทแล้วก็สะพานนาคราช ส่วนพุทธศตวรรษที่สิบแปดก็จะเป็นบรรณาลัยหลังนี้ แล้วก็ พระพลาเปื้องเครื่องจุดแรกที่เราเจอกันนะคะ ก็จะรวมทั้งหมดสี่สมัยทั้งหมดสี่ร้อยปีค่ะ ที่ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างค่ะ
สี่ศตวรรษ
ค่ะ
สี่ศตวรรษนะครับ
สถานรูปเคารพก็คือศิวะลึงบนฐานโยนี
ครับชื่อห้องอะไรครับ
ซึ่ง คันธคฤหะ ลึงก็คือจะเป็นลักษณะทรงกระบอกปลายมนเป็นแท่งๆ จะมีอยู่สามส่วนนะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นสี่เหลี่ยม เรียกว่าพรหมภาคแทนพระพรหมเป็นเทพผู้สร้างผู้สร้างโลกค่ะ ถัดมาส่วนกลางเนี่ยจะเป็นแปดเหลี่ยมก็คือเรียกว่าวิษณุภาคจะแทนพระวิษณุหรือพระนารายณ์องค์เดียวกันนะคะ เป็นเทพผู้ปกปักดูแลรักษา ส่วนด้านบนจะเป็นทรงกระบอกปลายมนก็คือจะเรียกว่ารุทธภาคก็คือจะแทนพระศิวะเป็นเทพผู้ทำลาย ซึ่งศิวลึงเนี่ยก็คือจะเป็นสัญลักษณ์หรือตัวแทนของพระศิวะมีจะมีลักษณะคล้ายกับอวัยวะเพศชายนั่นเองค่ะ ส่วน ฐานด้านล่างที่รองรับศิวลึงอยู่จะเรียกว่าฐานโยนีหรือฐานโยนิก็จะเป็น สัญลักษณ์เครื่องเพศหญิงหมายถึงพระนางอุมาสองสิ่งเนี้ยจะต้องอยู่คู่กันเพราะว่าจะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์บนโลกนี้ค่ะ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยบุคคลที่เข้ามาในห้องนี้ได้เนี่ยจะมีแค่พราหมณ์แล้วก็พระมหากษัตริย์เท่านั้น ก็จะมาประกอบพิธีกรรมในนี้ค่ะ โดยพราหมณ์เนี่ยก็จะเทน้ำราดบนศิวลึงค่ะ น้ำก็จะไหลผ่านศิวลึงจะกลายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ แล้วก็ ผ่านฐานโยนี ซึ่งฐานโยนีเนี่ยก็จะมีท่อยื่นออกมา เราจะสังเกตว่าบริเวณพื้นจะมีการเซาะ เป็นเป็นร่องเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะทำท่อยื่นออกไปทางด้านทิศเหนือเห็นไหมคะ เพราะว่าชาวบ้านเข้ามาในห้องนี้ไม่ได้ ชาวบ้านเนี่ยก็จะต้องออกไปรอรับ น้ำมนต์หรือน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไปดื่มกิน หรือประพรมเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ
เพราะว่าใจต้องการความรักที่จะไปแม้จะอยู่ห่างไกล
ฝากถึงนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมเนี่ยอยากให้ เคารพ กฎระเบียบด้วยอะค่ะ เพราะว่า อยากก็เราก็อยากให้โบราณสถานอยู่กับเราไปนานๆเนาะเช่นคือที่อยากให้เคารพเพราะว่า
ครับ
นักท่องเที่ยวบางท่านก็คิดว่าเห็นเป็นเรื่องสนุกก็ ไปปีนตามกำแพงอะไรเงี้ยกระโดดอะไรเงี้ยก็เป็น เป็นภาพที่ไม่เหมาะสมอะค่ะก็เลยอยากให้อยากให้นักท่องเที่ยวทุกท่านเนี่ยเคารพกฎระเบียบของอุทยานด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อยากที่ฉันไปหาไปมอบความรักให้ คิดถึงกันเมื่อไรก็ได้เจอ อยากที่ฉันไปหาไปมอบความรักให้ คิดถึงกันเมื่อไรก็ได้เจอ